สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องนายน้อยคนมือบอนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอา บอนสี ต้น เบบีเล็กๆมาให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะครับ บอนสี มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดกระถางนะครับ มาดูเลยนะครับ สวยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสนใจก็ ทักเฟซทักไลน์มาได้นะครับ ต้นแรกนะครับ บอนสี มณีล้อมเพชรนะครับเพื่อนๆนะครับ ยังมีคนตามหาอยู่นะครับมณีล้อมเพชร ใบนี้ ด่างมาแล้วนะครับมณีล้อมเพชร เป็นบอนสีที่ใบหนาก้านใบแข็งแรงนะครับ เป็นบอนสีออกโทนด่าง แดงเข้ม จะออกด่างชมพูชมพู อ่อนๆนะครับ บางทีก็ มี นะครับ ด่างออกเขียว มีสีเขียว นะครับ แซมมานะครับ มีสองกระถางนะครับเพื่อนๆ กระถางนี้ นะครับด่างออกชมพูชมพูเลยนะครับเพื่อนๆอ่าตัวจริงสวยมากเลยนะครับมณีล้อมเพชร อ่า ต้นนี้สวยนะครับเพื่อนๆด่างชมพูชมพูมาเลยนะครับ อ่ามณีล้อมเพชร ขายให้แบ่งปันให้ใน ราคากระถางละ สองร้อยบาทรวมส่งนะครับเพื่อนๆอ่าต่อไป เป็น บอนสี นะครับ ธาตุบางแก้วนะครับ มีความ ด่างชมพูชมพูมีเม็ดสีแดงๆนะครับ นะครับ สวยมากเลยนะครับ ออกชมพูชมพูเลยนะครับ ครับ ดูอีกกระถางหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ธาตุบางแก้วนะครับเพื่อนๆนะครับ แบ่งปันให้เพื่อนๆในราคา กระถางละ หนึ่งร้อยยี่สิบรวมส่งเลยนะครับธาตุบางแก้ว เป็นบอนสีที่ เมื่อปีสองปีที่แล้วนะครับคนตามหากันเยอะนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้น้องก็ อยู่ในราคาที่ปกติแล้วนะครับแต่ความสวย ของน้องก็ยัง ไม่เสื่อมคลายนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ออกชมพูชมพูมีเม็ดสีแดงๆนะครับ ต่อไป เป็น ศิลาเพชรนะครับศิลาเพชรศิลาเพชร ศิลาเพชร เป็นบอนที่ นะครับ สวยนะครับออก ด่างนะครับ เขียว ออก แดง เข้มๆนะครับ ศิลาเพชรศิลาเพชร ต้นนี้นะครับ ศิลาเพชรเหมือนกันนะครับออก ด่าง แดงชมพูขาว ไล่ ด้วยสีเขียวนะครับ นะครับศิลาเพชร มีสามกระถางนะครับเพื่อนๆ ศิลาเพชร นะครับ แบ่งปันให้เพื่อนๆในราคากระถางละ หนึ่งร้อยบาทรวมส่งไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับสวยนะครับสวย นะครับ ศิลาเพชร ต่อไปกระถางสุดท้ายมีต้นเดียวนะครับ นะครับ อันนี้ ทรัพย์พูนผลนะครับเพื่อนๆนะครับ ต้นนี้ออกสีชมพูชมพูนะครับ ด่าง นะครับ แต่ต้นแม่เขานี่ นะครับจะ ออก ต้นแม่เขานะครับ จะไม่ด่างมากนะครับจะไม่ด่างมาก นะครับ ทรัพย์พูนผลนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่พอ ต้นลูกนี่ ด่างชมพูเลยนะครับเพื่อนๆด่างชมพูเลยนะครับสวยมากเลยนะครับ ด่างสวยมากเลยนะครับ อ่านะครับ อ่าทรัพย์พูนผลนะครับ นะครับ สวยมากนะครับ นะครับต้นนี้แบ่งปันให้เพื่อนๆในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเลยนะครับเพื่อนๆราคารวมส่งทุกต้นเลยนะครับ อ่าสวยงามมากนะครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ เดี๋ยวผมจะ ขึ้น ไลน์ขึ้น เฟซไว้ให้นะครับสวยมากเลยนะครับ นะครับก็จะมี มณีล้อมเพชรสองกระถางนะครับเพื่อนๆสวยจริงๆนะครับ ตัวจริงยิ่งสวยนะครับเพื่อนๆมณีล้อมเพชร สวยมากเลยนะครับ สองร้อยบาทรวมส่งนะครับ ธาตุบางแก้วนะครับ ธาตุบางแก้ว นะครับธาตุบางแก้ว ชมพูชมพูเลยนะครับสองกระถางกระถางละร้อยยี่สิบรวมส่งเลยนะครับ นะครับ ศิลาเพชร ก็มีสามกระถางกระถางละหนึ่งร้อยบาทรวมส่งนะครับ นะครับ ทรัพย์พูนผลนะครับ สวยมากเลยนะครับสวยมากเลย นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับนะครับ เพื่อนๆสนใจก็ทักเฟซทักไลน์มาได้นะครับ นะครับ ยังไงก็ ทักมาคุยกัน นะครับ ต่อรองกันได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ แบ่งปันบอนสี สวยๆให้ไปเลี้ยงกันนะครับสวยงามมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาบอนสีต้นเล็กๆมา ให้เพื่อนๆได้ชมกันแบ่งปันเพื่อนๆแค่นี้นะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นวันที่ฝนตกทั้งวันนะครับบอนสีเราก็ สดชื่นนะครับสดชื่น นะครับ ได้รับน้ำฝน นะครับก็มีความสดชื่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพื่อนๆแล้วนะครับ มีความสุขในวันหยุดสุดในวันสุดสัปดาห์นะครับพรุ่งนี้ก็วันหยุดของหลายๆท่านแล้ว นะครับสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนแล้วสวัสดีครับ